เนี่ยมันก็ออกแล้วนะครับผม พี่เอกก็จะใส่พริกแกง พริกแกงของพี่เอกนี่พี่หนุ่มนะมี กระเทียมแล้วก็หอมแดงแล้วก็พริกนะครับผมพริกแห้งพี่หนุ่ม
อืม
กะปินิดหน่อยนะครับผม สำหรับคนเป็นเกานะครับ เป็นเกาก็กินได้ไหมพี่หนุ่ม เราจะผัดพริกแกงของเรานะครับ
อ๋อ พอน้ำมันมันออกเนาะพี่เนาะ
หอมเลยพี่หนุ่มตอนนี้ ผมว่าเริ่มหอมแล้วนะ
อ
เดี๋ยวให้พี่หนุ่มืเอาเนื้อมานะพี่หนุ่มนะ
ม ครับผม
เอาเนื้อให้ผมด้วยนะ ให้สุกนะครับผม ส่วนดอกหอมเนี่ยไว้ที่หลังเลย
เอาเนื้อใส่ก่อนนะเบเนาะ
ผัดเนื้อให้สุกก่อนพี่หนุ่ม เดี๋ยวที่มันติดไปก็ปล่อยไปเถอะ
ไฟนี่ก็เป็นไฟกลางเนาะ เหมือนว่า
ไฟกลางไปเลยไฟร้อนก็ได้ไฟแรงก็ได้พี่หนุ่ม ตอนนี้เราเป็นเตาฟืนนะมันคุมยากอ่ะ
<laughs>
โอ้โห มันเป็นกระทะแบบปิกนิกเนาะหนุ่มเนาะถ้าเป็นกระทะใหญ่เนี่ย โอ้โห สุดยอด
เล็กๆนี่ก็อร่อยนะพี่
อร่อยนะพี่หนุ่ม
กลิ่นมันหอมมากครับผม
ใช่ครับ แต่ถ้าเราลวกดอกหอมนี่ก่อนนี่อาจจะทำให้สีมันสวยหนุ่ม
อ๋อ
แต่เราไม่ลวกแล้วเราจะผัดทีเดียวเลย
ให้มัน อ๋อ ผัดใส่ไข่ก็ได้นะพี่เนาะ
ผัดใส่ไข่ก็ได้
น้ำล้างครกนะครับ
นิดหน่อย เพราะเรากินกับข้าวสวยเนาะ เราก็อยากได้น้ำนิดนึง ก็จะใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับผม ก็เป็น ชูรสนะครับ แล้วก็รสดี
แค่นี้นะครับผม อ่อมมันไว้สักแป๊บหนึ่ง
ซอสนิดหน่อย เพิ่มความกลมกล่อมตามด้วย น้ำมันหอย นิดนึง
<laughs> ไม่ออกครับผม
ว่ามันเย็นเนาะ
รอให้มันเดือดนะครับผม หมูกรอบปะเนาะ เหมือนข้างในหมูกรอบ
หวานเนาะ